สวัสดีค่ะสาวๆ และก็หนุ่มๆนะคะ วันนี้ขวัญจะมาเล่าประสบการณ์ การเริ่มเป็น pharmacy Technician นะคะว่าขวัญนี้เริ่มต้นจากตำแหน่งอะไรแล้วก็ทำงานอะไรทำงานแบบรายละเอียดมีอะไรบ้างนะคะ จนถึงปัจจุบันนี้ขวัญทำงานตำแหน่งอะไร แล้วก็รายละเอียดของงานคืออะไรนะคะเผื่อเพื่อนๆท่านใดที่สนใจในตำแหน่งนี้เนาะอยากจะเอาไปเป็น guideline หรือว่าอยากหาข้อมูลก็วันนี้จะมาแชร์ให้ฟังนะจ๊ะ
Don't you know?
ตำแหน่งแรกที่เริ่มทำนะคะก็คือ Pharmacy Technician Assistant นะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดเนี่ยได้ย้อนดูวิดีโอแรกๆนะคะ ที่ขวัญออกมาพูดเนี่ยก็คือขวัญเนี่ยมาทำงานในตำแหน่งนี้ โดยที่ไม่มีความรู้อะไรเลยนะคะ ความรู้คือศูนย์ แต่พอดีว่าช่วงนั้นเนี่ยมีปัญหาด้านด้านครอบครัวนะคะ พอดีขวัญเนี่ยต้องหย่าเลิกลากับสามีเก่านะคะ ขวัญก็เลยต้องมองหาอาชีพเพื่อเลี้ยงตัวเองนะคะ แล้วก็เลี้ยงลูกเราด้วยเนี่ย ขวัญก็เลยจับพลัดจับผลูเนี่ยลองมองหางานในโรงพยาบาลดู เพราะว่างานในโรงพยาบาลเนี่ยมันใกล้บ้านมากๆเลยนะคะสิบนาทีก็ถึง ขวัญก็เลยลองดูในแผนกนี้ พอดีว่าเขาเปิดนะคะ แล้วก็โชคดีที่สมัครงานแล้วเขาก็รับเราเข้าทำงานนะคะ ตอนแรกก็เป็น Pharmacy Technician Assistant เนี่ย การทำงานของขวัญตอนแรกก็คือเขาให้เป็นให้ไปเป็นเด็กเดินยานะคะ แล้วก็เป็น manual pick นะคะ เด็กเดินยาก็คือเหมือนประมาณว่าเวลาที่ technician ท่านหนึ่งนะคะ เขาผสมยา ไอ วี อย่างนี้ออกมาใช่ไหมคะ แล้วเภสัชเนี่ยเขาก็มีการรับรองว่าการผสมเนี่ยถูกต้องขั้นตอนแล้วก็เออผ่านนะคะ ตรวจสอบผ่านเรียบร้อย ความปลอดภัยเรียบร้อย เราก็มีหน้าที่เอายาตัวนั้นนะคะไปให้ผู้ป่วยให้ พยาบาลนะคะ เพื่อพยาบาลเนี่ยจะเอาไปให้ผู้ป่วยอีกทีนะคะ ซึ่งขวัญเนี่ยจะต้องเป็นคนเดินขึ้นไปค่ะ บางทีก็อยู่ชั้นสามบ้าง บางทีก็อยู่ชั้นห้าบ้าง บางทีก็อยู่ อี อาร์ บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือบางทีเป็นยาที่ฉุกเฉินจะต้องแบบส่งด่วนอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ต้องรีบเดินเอาไปให้ พยาบาลนั่นเองนะคะ แล้วก็อันที่สองก็คือ manual pick manual pick ก็คือการคล้ายๆกับ fill prescription นั่นเองนะคะ แต่ว่าเป็นการ fill prescription แบบ inpatient นะคะ ก็คือ inpatient หมายถึงผู้ป่วยในนะคะ ผู้ป่วยที่นอนพักในโรงพยาบาล แต่ละวันเนี่ยเขาก็จะมีการคุณหมอเนี่ยนะคะเขาก็จะมีการ release ยาออกมาใช่ไหมคะว่าผู้ป่วยห้องนี้ต้องการยาอะไรบ้างกี่เม็ดประมาณนี้นะคะ ทุกเช้าเนี่ยเราก็จะต้อง print list พวกนี้ออกมาของแต่ละชั้นตึกห้องนะคะ แล้วเราก็เอามาแล้วเราก็เอามาดูว่า ผู้ป่วยห้องนี้ท่านนี้ต้องการยาอะไรบ้างแล้วเราก็ไป pick up ยาแต่ละอันแต่ละแต่ละตัวเขาเรียกว่าอะไรอะแต่ละอันเนาะใส่กระบะเอาไว้แล้วก็เอาใบนั้นนะคะแนบเอาไว้เพื่อที่จะให้ pharmacy เนี่ยเขาตรวจเช็คอีกทีว่าเราอะ pick up ถูกหรือเปล่า ถ้าเรา pick up ถูกใช่ไหมคะ ยาตัวนั้นก็จะแพ็คอยู่ในถุงเพื่อจะส่งต่อไปให้พยาบาลอีกทีนะคะ แล้วพยาบาลเนี่ยเขาก็จะเป็นคนจัดการให้ patient อีกที เข้าใจตรงกันใช่ไหม <laughs> มันแบบงานมันอย่างที่บอกค่ะ มันเป็นงานละเอียดยิบย่อยหลายขั้นตอนมากๆนะคะ ก็อันนี้คืองานแรกตำแหน่งแรกของขวัญนะคะ เป็น Pharmacy Technician Assistant นะคะ หลังจากทำงานเป็น Pharmacy Technician Assistant ได้ประมาณ สาม เดือนนะคะ เอ่อ Manager นะคะเขาก็มามาเสนอนะคะกับขวัญว่า you อยากลองมาเป็น Pharmacy Technician เต็มตัวไหม เพราะว่าเขาเห็นความสามารถแล้วก็ความตั้งใจของเรานะคะว่าเราเนี่ยมาทำงานเนี่ยเรามาตั้งใจจริงๆ เรามาเรียนรู้จริงๆ ถึงเราเขาให้โอกาสเราแล้วแล้วเราก็ทำให้เขาเห็นว่าเออเราอะอยากทำงานกับเขาจริงๆนะคะ ขวัญก็รีบตอบรับเลยค่ะว่า I อยากจะเป็นอยากจะรับทำตำแหน่งนี้นะคะ เขาก็เอาขวัญเนี่ยไปฝึกในห้อง ไอ วี room แล้วก็ robot นะคะ ฝึกทำงานกับ robot ก็ในห้อง ไอ วี room เนี่ย ขวัญก็ได้ไปฝึกในห้อง ไอ วี room ใช่ไหมคะ ห้อง ไอ วี room ก็คือจะเป็นห้องการผสมยาโดยที่อุณหภูมิในห้องจะเป็นอุณหภูมิบวกนะคะ ก็เราก็จะไปแล้วก็ไปฝึกผสมยานิดหน่อยในห้อง chemo room นะคะ เป็นอุณหภูมิที่ติดลบนะคะเเขาก็ฝึกขวัญฝึกใน ไอ วี room ประมาณเดือนหนึ่งได้นะคะ ก็ก็จะมีขั้นตอนหลายอย่างวิธีการทำความสะอาด hood วิธีการเอ่อที่เราจะเอาเข็มเนี่ยจิ้มเข้าไปในเอ่อ injection อย่างนี้นะคะ ในเอ่อเวลาผสมอะไรอย่างเงี้ยเขาจะบอกวิธีทุกอย่าง เขาจะฝึกเราทุกอย่างนะคะ วิธีการล้างมือที่ถูกต้อง วิธีการใส่ถุงมือที่ถูกต้องอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ฝึกมาในห้อง ไอ วี room เนี่ยเป็นเวลา หนึ่ง เดือน หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เอาขวัญเนี่ยไปฝึกงานในห้อง Robot Room นะคะ Robot Room ก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็น robot ที่เขา pick up ยานะคะ คล้ายๆกับ manual แต่ว่าเราใช้ robot แทนนั่นเองนะคะ เพราะว่าโรงพยาบาลที่ขวัญทำเนี่ย ก็จะมีการ pick up ยาให้โรงพยาบาลเล็กๆ เอ่อ แบบโรงพยาบาลเขาเรียกว่าโรงพยาบาลเล็กอะค่ะ ไม่ใช่โรงพยาบาลใหญ่ เขาก็จะมีการ pick up ยาให้โรงพยาบาลเล็กนั้นด้วย แล้วเราก็ได้ส่งต่อให้โรงพยาบาลเล็กอีกทีประมาณนี้นะคะขวัญก็ได้มีการไปควบคุม robot เพราะว่าอย่างที่บอกก็คือเทคโนโลยีเนี่ยมันเข้ามาใน ชีวิตประจำวันเราทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานที่ขวัญทำก็มีด้านเกี่ยวกับเทคโนโลยีด้วย เราก็ได้ไปฝึกคุมควบคุม robot นะคะ ไปดูว่า robot วันนี้ทำงานดีไหมมีปัญหาอะไร ถ้ามีปัญหาเราจะต้องโทรไปที่ไปติดต่อเบอร์ไหน แล้วก็ต้องจัดจัดการยังไงนะคะ พอสมมุติว่า robot มีปัญหาเนี่ย เราก็จะต้องรายงานใครบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ หลังจากขวัญทำงานในตำแหน่ง pharmacy Technician นี่ใช่ไหมคะ ได้เกือบ หนึ่ง ปีนะคะ เขาก็มีการประเมินผลเขาเอ่อ manager เนี่ยก็เรียกขวัญเข้าไปคุยประเมินผลนะคะ ประเมินผลออกมาเนี่ยก็ดีนะคะ เพราะว่าขวัญมีการมีความตั้งใจในการทำงาน แล้วก็สามารถเรียนรู้เร็วพอเวลาที่เอ่อเภสัชบอกอะไรหรือสอนอะไรเนี่ยขวัญสามารถจำได้นะคะ จริงๆมันก็จำไม่ได้ตั้งแต่ครั้งแรกหรอก วิธีการจำของขวัญก็คือจดใส่กระดาษเอาไว้ จดใส่สมุดเอาไว้นะคะ แล้วก็เวลาที่เราทำบ่อยๆ งานเภสัชเอยงานในในเกี่ยวกับ pharmacy เนี่ยมันเป็นงานที่เหมือนเดิมซ้ำๆทุกๆวัน เราจะเจอทุกวัน เราจะเห็นทุกวัน เพราะฉะนั้นมันจะจำเข้าในสมองเราเองนะคะ เขาก็มีการประเมินประเมินผลอของขวัญใช่ไหม พอดีว่าเอ่อ manager เขาก็เลยพูดขึ้นมาว่า you รู้จักใบ certificate certification หรือเปล่าอย่างนี้นะคะ ขวัญก็ตอนแรกก็บอกว่าอ๋อไม่รู้อะไรเงี้ย เพราะว่าอย่างที่บอกก็คือขวัญไม่มีความรู้ด้านนี้เลย ก็ไม่รู้ว่าใบ certification นี่มันคืออะไรใบ เราต้อง certify ด้วยหรออะไรประมาณนี้นะคะ เขาก็บอกเราว่าเออโอเค you ถ้าอยากที่จะมีหน้าที่การงานที่ดีกว่านี้ มีเงินเดือนเพิ่มขึ้นกว่านี้ หรือว่ามีโอกาสมากกว่านี้ ก็ลองไปอสอบเอาใบ certification ดีไหม เขาก็ช่วย guideline อาชีพนี้ให้ขวัญนะคะ โดยที่ขวัญก็โอเค ขวัญก็สนใจที่จะไปสอบเอาใบ certification นะคะ แต่ว่าเราอย่างที่บอกก็คือขวัญไม่มีความรู้แล้วก็ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายใช่ไหมคะ เขาก็เลยน่ารักมาก ๆ ที่ทำงานเก่าคือน่ารักมาก เขาก็เลยให้แฟ้มอันนี้มาค่ะ ก็จะเป็น Pharmacy Technician นะคะ Certification Exam นะคะ ในในนี้ก็คือเป็นเหมือนแบบเป็นข้อสอบเป็นการ เอ่อ เป็นบทความต่างๆเนี่ยค่ะเหมือนคล้ายๆกับเอ่อหนังสือข้อสอบที่เราจะไปสอบเอาใบ certification นะคะ เขาก็ให้แฟ้มนี้มาอ่าน เขาก็บอกว่าถ้าสมมุติว่าเวลาที่เรามาทำงานแล้วครั้งไหนที่มัน slow อย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็หยิบอันนี้มาอ่าน ถ้ามีคำถามอะไร ขวัญสามารถถามได้ทุกคนในแผนกนะ เพราะว่าเขาก็จะยินดีช่วยเหลือเรามากๆนะคะ ขวัญก็เลยอ่านหนังสือไปด้วยทำงานไปด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็เวลาที่มีปัญหาอะไร ขวัญก็ต้องถาม ถามเภสัชทุกท่านแล้วก็ถามไม่ว่าจะเป็น technician ด้วยกัน เขาก็ให้ความช่วยเหลือดีมากๆ และสุดท้ายก็สอบได้ใบมาได้เองนะคะ พอสอบได้ใบเสร็จปุ๊บตำแหน่งขวัญก็ขึ้นเลยค่ะ ตำแหน่งขวัญก็ได้เป็น Pharmacy Technician Intermediate นะคะ ก็ตำแหน่งขึ้นแล้วก็เงินเดือนขึ้นนั่นเองนะคะ ความรับผิดชอบก็มีมากขึ้นก็คือได้ train พนักงานใหม่นะคะ จากลองคิดดูสิเพื่อนๆว่าจากที่ไม่มีความรู้แล้วก็ได้มา train คนได้ train ฝรั่งอะไรเงี้ยมันแบบมันมีความรู้สึกแบบโอ้ประทับใจแบบปลื้มมากว่าเราเก่งขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ย ก็รู้ทุกอย่างคือเราทำงานในนั้นมานะคะ ขวัญก็เป็นอีกหนึ่งคนในแผนกที่รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับ narcotic นะคะ เกี่ยวกับ ไอ วี room ว่าผสมยังไงเอ่อเกี่ยวกับ robot ต้องทำยังไง manual pick คืออะไร หรือบางทีเนี่ยเด็กเดินยาขาดขวัญก็สามารถทำงานในตำแหน่งนี้ได้ด้วยนะคะ ก็ intermediate เสร็จปุ๊บเนี่ย ในช่วงนั้นทำงานไปได้เกือบ สาม ปีนะคะ พอดีว่าพุทธเนี่ยก็คือลูกชายเนี่ยเขาก็เริ่มมีคำถามบ่อยมากขึ้นว่าทำไมเวลา holiday เนี่ยหม่ามี้ไม่เคยหยุดที่จะอยู่บ้านด้วยกันเลย เพราะว่าเราเนี่ยต้องทำงานเอ่อ holiday บ้างหรือว่าวันหยุดเสาร์อาทิตย์บ้างนึกออกไหมคะ บางทีก็ทำงานช่วงบ่ายบ้าง บางทีก็เข้าดึกบ้าง การทำงานในโรงพยาบาลอย่างที่เพื่อนๆรู้ก็คือโรงพยาบาลเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราก็ต้องทำงานเป็นกะ แล้วก็ขวัญเนี่ยโชคดีที่มีแม่มาอยู่ด้วยใช่ไหมคะ ก็ช่วยดูลูกได้บ้าง แต่ว่าบางทีเนี่ยเวลาที่พุทธกลับมาจากโรงเรียนเรื่องการบ้านแม่ไม่สามารถสอนได้อย่างนี้ใช่ไหมคะ มันก็ลำบากมากๆ หลังจากที่มีปัญหาในในครอบครัวใช่ไหมคะ เพราะว่าพุทธเริ่มถามแล้วว่าทำไมไม่มีเวลาให้ให้เขาบ้างเลยอะไรอย่างนี้ เราก็เริ่มมองหางานในด้าน pharmacy Technician เนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าเราสามารถทำที่ไหนได้บ้างที่หยุดเสาร์อาทิตย์ แล้วก็ไม่ไม่เอ่อไม่ต้องทำงาน ในวัน holiday ใช่ไหมคะ ในที่สุดเขาก็เปิดค่ะ ศูนย์มะเร็งเนี่ยเขาเปิดรับสมัครพอดีเพื่อนที่เคยทำงานด้วยกันเนี่ยค่ะหนึ่งในสามคนเนี่ยเขาก็ส่งข้อความมาถามว่า you มาทำงานกับ I ไหมเดี๋ยว I จะการันตี I จะบอกนายให้ แน่นอนค่ะ ขวัญก็ไปเลยนะคะ ขวัญก็ไม่รีบช้าอยู่ใยก็รีบกรอกใบสมัครทุกสิ่งอย่าง แล้วก็ไปสัมภาษณ์งานนะคะ โดยการที่เรามีเพื่อนทำงานในศูนย์มะเร็งเนี่ยถึง สาม คน เราก็สามารถถามเขาได้ว่า you ช่วย guide ให้ I หน่อยได้ไหมว่า เขาจะถามอะไรเราบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ เขาก็ช่วยเหลือเราว่าเออโอเค เขาจะนายจะถามประมาณนี้นี่นี่นะ อะไรอย่างเงี้ย คือเราก็จะมีไอเดียเอ่อพอสมควรว่าการที่ไปทำงานในศูนย์มะเร็งเนี่ยต่างจากการทำงานในโรงพยาบาล General Hospital แบบยังไงนะคะ มันต่างกันยังไง ก็เวลาที่ไปสัมภาษณ์เนี่ยขวัญก็ไม่มีปัญหาอะไรเลย เพราะว่าเราทำการบ้านมาอยู่แล้วนะคะ ประกอบกับมีเพื่อนถึง สาม คนที่เขาการันตีให้เนาะว่าการที่เขาเอ่อว่าเราอะทำงานอะเป็นยังไง เราเอ่อมีความรับผิดชอบยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ ขวัญก็เลยได้ตำแหน่งนี้นะคะ ตอนนี้ที่ปัจจุบันที่ทำอยู่ก็คือเป็น Pharmacy Technician Coordinator in Cancer Institute นะคะ เป็น Pharmacy Technician Coordinator นะคะ ในศูนย์มะเร็งใช่ไหมคะ สิ่งที่เพิ่มเติมก็คือขวัญเนี่ยได้ผสมคีโมมากขึ้นนะคะ จากที่ทำงานในโรงพยาบาลเก่าใน General Hospital ก็คือได้ไปทำ ไอ วี ผสม ไอ วี มากกว่าคีโม แต่ว่าเรามาทำเป็น Specialized แล้วก็คือมาทำเฉพาะด้านแล้วเนี่ย ก็จะได้ผสมยาคีโมมากขึ้นนะคะ ยาคีโมก็คือเวลาที่ patient เนี่ยเขามารับทรีทเมนต์นะคะ ก็จะเป็นถุง เพื่อให้เพื่อนๆย้อนกลับไปดูวิดีโอนะคะ ที่ One Day with me ประมาณเนี้ย มันก็จะเป็นถุงเวลาที่เอ่อ patient มารับทรีทเมนต์นะคะ ขวัญก็นั่นแหละค่ะ เป็นคนผสมยาไอ้นั้นอะให้พยาบาลอีกทีแล้ว พยาบาลเนี่ยเขาก็จะเป็นคนจัดการให้ผู้ป่วยนะคะ patient อีกทีก็คือหน้าที่ของเราคือการผสมยาคีโมอย่างเดียว ยาคีโมเนี่ยก็คือยาคีโมเนี่ยมันเป็นยาที่อันตรายมากๆนะคะ เวลาที่ขวัญจะผสมเนี่ย ขวัญจะต้อง double พี พี อี นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อกาวใช่ไหมคะ ว่าว่าจะเป็นถุงมืออย่างเงี้ย เราก็จะต้องใส่ double นะคะ แล้วก็มีการป้องกันเอาไว้เผื่อเวลาที่เราผสมยายาได้กระเด็นหรือนู่นนี่นั่นเนี่ย มันจะไม่เป็นอันตรายต่อเรานะคะ เพราะยาบางตัวเนี่ย ถ้าสมมติกระเด็นโดนเนื้อเราตรงๆเนี่ยคะ มันสามารถทำให้เนื้อเราไหม้ได้หรือว่าเนื้อเราอาจจะเป็นบาดแผลอะไรอย่างนี้ได้นะคะ เพราะว่าเพื่อนๆคิดดูว่าไอยาเนี่ยมันยังฆ่าเชื้อคีโม เอ้ยฆ่าเชื้อมะเร็งได้ ถ้ามันโดนหนังเราตรงโดยตรงแล้วเนี่ยมันจะอันตรายขนาดไหนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อมันก็เลยมีความอันตรายมากกว่าประมาณนี้นะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะงานปัจจุบันที่ขวัญทำอยู่ แล้วก็เพิ่มเติมอีกอันนึงก็คือเอ่อ inventory นะคะ inventory ก็คือการสั่งอุปกรณ์ต่างๆในแผนกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคีโม เออไม่ว่าจะเป็น พี พี อี อย่างเงี้ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถุงมือ เออหรือว่า syringe ต่างๆนี้นะคะ หรือว่าถุงผสมยาอะไรอย่างนี้นะคะ ขวัญจะเป็นหน้าที่เป็นคนทำหน้าที่ออเดอร์อุปกรณ์ต่างๆในแผนกนะคะ ส่วนเภสัชเขาก็จะเป็นคนเอ่อดูแลแล้วก็ออเดอร์เกี่ยวกับยาคีโมนะคะ เพราะว่ายาคีโมเนี่ยมี ราคาที่สูงมากๆนะคะ ส่วนขวัญเนี่ยออเดอร์ยาได้แบบ basic อย่างเช่น Tylenol หรือว่า Benadryl หรือว่า Decadron อะไรประมาณนี้นะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะตำตำแหน่งตอนนี้ที่ทำอยู่เนี่ยนะคะ ก็อยากที่จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเผื่อเพื่อนๆท่านใดสนใจหรือว่ากำลังหาข้อมูลอยู่นะคะ ก็สามารถมาถามได้นะคะ ถ้าสนใจในงานด้านนี้ในแนวทางด้านนี้เหมือนขวัญอย่างเงี้ย มาถามได้เลยถามได้ตลอดเวลานะคะ ถ้าเอ่ออยากได้คำตอบเร็วหน่อยก็เข้าไป ดี เอ็ม ได้เลยนะคะ ใน Instagram ของขวัญเดี๋ยวขวัญจะขึ้นไว้ให้ หรือว่าพิมพ์มาในเอ่อ YouTube นี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวขวัญจะเข้ามาตอบ ก็อยากจะอย่างที่บอกนะคะทำวิดีโอนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้เป็นความรู้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คืออยากที่จะบอกเพื่อนๆว่าขวัญเนี่ยไม่เคยทำในเอ่อดีเอ่อเขาเรียกว่าอะไร drug store นะคะ หรือว่า retail เลย แต่ว่าเราก็มีเพื่อนเนี่ยค่ะที่เขาเคยทำถ้ามีคำถามนอกเหนือจากนี้ก็สงยังสงสัยก็ถามมาได้ เดี๋ยวจะไปหาคำตอบมาให้นะคะ ส่วนวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ